สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเราไม่ได้มาไกด์ตัวละครหรือว่าแนะนำตัวละครเนาะแต่เราจะมาพูดคุยกันกับเรื่องที่ผมอยากบอกกับผู้เล่นที่กำลังจะสุ่ม ZhuYuan กันนะครับ และในคลิปนี้ผมไม่ขอพูดถึงตัวละครใหม่อย่างวิเวียนที่กำลังจะเข้าในอนาคตเนาะ มาเริ่มกันที่เรื่องแรกที่ผมอยากบอกก่อนเลยนะครับก็คือ damage ของตัว ZhuYuan เนี่ยเข้ามาจากการโจมตีปกติแบบกดค้างหรือตัว skill ultimate เนาะแต่การโจมตีปกติแบบกดค้างให้มีประสิทธิภาพสูงสุดเนี่ยมันจำเป็นต้องใช้ตัวกระสุนพิเศษเนาะซึ่งตัวกระสุนพิเศษเนี่ยนะครับมันได้มาจากการโจมตีปกติแบบไม่กดค้างใน moveset ที่ 4 และ 5 อย่างละ 1 ลูกนะครับหรือใช้เป็น support รวดเร็วก็ได้ได้ 1 ลูกเท่ากันเนาะแต่ถ้าเกิดใช้เป็น support จู่โจม skill พิเศษ EX skill ต่อเนื่อง skill ultimate มันจะทำให้เราเนี่ยได้กระสุนพิเศษมา 3 ลูกนะครับซึ่งตัวกระสุนพิเศษเนี่ยครับที่มันจะทำให้การโจมตีปกติแบบกดค้างเนี่ยมันเปลี่ยนจากรูปแบบของกายภาพเนี่ยเป็นอีเทอร์ซึ่งมันค่อนข้างแรงแต่ความยากของตัว ZhuYuan เนี่ยมันอยู่ที่การจัดการตัวกระสุนเนี่ยแหละครับเพราะกระสุนเนี่ยถ้าเกิดยิงเพลินๆเนี่ยมันหมดเร็วมากเลยครับ ฉะนั้นถ้าเกิดไม่อยากวุ่นวายกับการจัดการตัวกระสุนเนี่ย M1 เนี่ยจะช่วยในจุดนี้ได้มากนะครับเพราะเราเนี่ยจะได้ Quick Reload ในตอนที่เราเนี่ยใช้ skill ต่อเนื่องหรือตัว skill ultimate นะครับ ซึ่งมันจะช่วยให้เราเนี่ยไม่ปวดหัวกับการจัดการตัวกระสุนนะครับเพราะว่าในจังหวะที่กระสุนหมดเนี่ยเราอาจจะต้องคอยกดยิง skill พิเศษ EX เพื่อเติมกระสุนแต่ถ้าเกิดเรามี Quick Reload เนี่ยมันเติมกระสุนให้ทันทีมันสร้างความต่อเนื่องให้กับตัว ZhuYuan ได้มากซึ่งมันทำให้ damage เนี่ยมันต่อเนื่องมากกว่าเนาะ มากันที่เรื่องต่อมาที่ผมอยากบอกนะครับก็คือตัว ZhuYuan เองเนี่ยเขาเป็นตัวละครที่ทำ damage ได้ดีในตอนที่ monster เนี่ยติด stun เนาะสำหรับเรื่องนี้นะครับตัว skill passive หลักเนี่ยเขาอธิบายไว้ว่าเมื่อ ZhuYuan โจมตีปกติแบบกดค้างและใช้กระสุนพิเศษเนี่ยการโจมตีจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 40% และถ้าเกิด monster เนี่ยติด stun อยู่เนี่ยก็จะ buff effect นี้ขึ้นไปอีก 40% นะครับซึ่ง passive เนี้ยมันทำให้ ZhuYuan เนี่ยจะไม่ใช่ตัว take field บนสนามเนาะแต่จะเป็นตัวที่รอทำ damage หนักๆในตอนที่ monster เนี่ยติด stun มากกว่านะครับแต่ก็ต้องบอกไว้ว่าต่อให้ monster เนี่ยไม่ stun เนี่ยตัว ZhuYuan เองถ้าเกิดเขามีกระสุนพิเศษอยู่เนี่ยก็ถือว่ายังทำ damage ได้หนักหน่วงอยู่ดีเนาะ มาที่เรื่องถัดมานะครับนั่นก็คือ ZhuYuan เนี่ยถือว่าเป็นตัวละครที่ปั้นได้ง่ายเพราะ passive เสริมของ ZhuYuan เนี่ยเขาอธิบายว่าถ้าในทีมมีตัว support หรือสังกัดเดียวกับ ZhuYuan เนี่ยเมื่อ ZhuYuan ใช้ skill EX skill ต่อเนื่องหรือ skill ultimate เนี่ย ZhuYuan จะได้ค่า crit rate อีก 30% เป็นระยะเวลา 10 วิซึ่งมันก็มากพอสมควรเลยมันเลยทำให้ ZhuYuan เนี่ยทำค่า crit rate ไว้สัก 60-70 เนี่ยก็เพียงพอแล้วเนาะเพราะปกติเนี่ยเราก็จะเล่น ZhuYuan เนี่ยในจังหวะที่ monster เนี่ยติด stun อยู่แล้วนะครับซึ่งระยะเวลาเพียง 10 วิของ buff เนี้ยมันก็เพียงพอให้ ZhuYuan เนี่ยออกมา burst หนักๆได้สักชุดแล้วเนาะ มากันที่เรื่องถัดมานะครับนั่นก็คือ ZhuYuan เนี่ยเป็นตัวละครที่หาทีมลงง่าย ZhuYuan เองนะครับเปิดมาเนี่ยก็สามารถใช้กับทีมเริ่มต้นอย่าง ZhuYuan นิโคแอนบี้ได้เลยเนาะเพราะยังไงเนี่ย skill passive ของ ZhuYuan เนี่ยเขาขอแค่มีตัว support ในทีมเนี่ยตัว skill passive ก็ทำงานแล้วเนาะมันเลยทำให้ ZhuYuan เนี่ยสามารถจัดทีมได้ง่ายครับและการมาของแอสตราเหยาเองเนี่ยก็ทำให้ ZhuYuan เนี่ยเก่งขึ้นมากเหมือนกันเนาะเพราะนอกจาก buff ของแอสตราเหยาแล้วนะครับก็มีเรื่องการใช้ support รวดเร็วเพื่อให้ ZhuYuan เนี่ยเก็บกระสุนพิเศษได้ง่ายขึ้นด้วยและ skill ultimate ของแอสตราเหยาเองเนี่ยก็สามารถทำให้ใช้ skill ต่อเนื่องเพื่อเก็บกระสุนได้อีกเนาะ มาต่อที่เรื่อง ZhuYuan เนี่ยยังคงเป็นตัวละครที่เก่งอยู่แต่ DPS ใหม่ๆหลังๆมาเนี่ยเขาก็ทำได้ดีกว่าเนาะ สำหรับในหัวข้อนี้นะครับผมต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับถ้าเกิดใครมีข้อคิดเห็นที่แตกต่างกันก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์เพิ่มเติมกันได้เนาะโอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ สำหรับในข้อนี้ครับผมยังมองว่า ZhuYuan เนี่ยยังคงเป็น DPS ที่เก่งและทำ damage ได้ดีพอๆกับ DPS ใหม่ๆอย่าง Soldier Zero หรือ Evelyn อยู่เนาะแต่ส่วนตัวผมก็ต้องมองว่า ZhuYuan เองเนี่ยเขาก็มีข้อจำกัดที่มากกว่าทั้งคู่ที่ผมกล่าวมาอยู่นะครับเพราะทั้ง Soldier Zero กับ Evelyn เนี่ยส่วนตัวผมก็ยังมองว่าทั้งคู่เนี่ยมีความคล่องตัวที่มากกว่า ZhuYuan อยู่เนาะและทั้งคู่เนี่ยก็สามารถ take field ทำ damage เองได้แบบไม่ต้องรอมอน stun ได้ด้วย แต่ในจังหวะที่ burst ตอนมอน stun เนี่ย ZhuYuan เองก็ทำได้ดีพอๆกับทั้งคู่เลยนะครับ มากันที่หัวข้อสุดท้ายนะครับนั่นคือสรุปโดยรวม ส่วนตัวเนี่ยผมยังมองว่า ZhuYuan เนี่ยยังเป็นตัวละครที่ยังเก่งอยู่นะเขาเนี่ยยังสามารถใช้เคลียร์คอนเทนต์ต่างๆภายในเกมนี้ได้อยู่นะครับ ถ้าใครชอบใครอวยตัวละครตัวเนี้ยก็ถือว่าสุ่มมาเนี่ยยังเล่นได้อยู่ใน patch ปัจจุบันเนาะ แต่สาย meta ที่ไม่ได้ชอบหรือไม่ได้อวยตัวละครตัวเนี้ยส่วนตัวผมก็มองว่าเราเนี่ยข้ามกันไปก่อนได้เนาะและเก็บ Polychrome เนี่ยไว้สุ่มตัวละครใหม่ๆหรือตัวที่เราชอบกันดีกว่าเนาะ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องที่อยากบอกกับผู้เล่นที่กำลังจะสุ่ม ZhuYuan เนาะสำหรับคลิปนี้เนี่ยถ้าเกิดมีข้อมูลส่วนไหนผิดพลาดเนี่ยผมต้องขออภัยและสามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมกันได้เนาะ ส่วนคลิปนี้น่าจะขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ